เอาล่ะสวัสดีครับก็กลับพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับอาร์มสตรองเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ผมอาร์มสตรองแต่มาอัดในช่อง RyuSoulArk อยู่นะครับ เนื่องจากเจ้าของช่องมันเจ็บคอนะครับผมก็เลยต้องมาอัดแทนมันก่อน ซึ่งใน part นี้เราจะมาทำการตบ skeleton กันนะครับ ส่วนถามว่าทำไมไม่กระโดดข้ามจังจาก EP ที่0คือมันไปฟาร์มนอกรอบครับมันไปฟาร์มนอกรอบมันบอกผมว่ามันตบ Eater of Worlds แล้วกับมันตบ King Slime แล้วเนี่ย <coughs> กินขนมอยู่ครับ <laughs> โอเค ซึ่ง วันนี้ผมจะมาทำการตบ skeleton เพราะว่าเราจะเอา มุรามาสะผมจะเอาดาบมุรามาสะเพื่อเอามาทำ Night Edge นะครับตอนนี้เราขาดมุรามาสะกับ Glass Sword ไม่รู้อ่านว่า Glass Sword ปากกูลืมแล้วไอ้เหี้ยไม่ได้เล่น Terraria นะ คือผมตอนนี้ผมขาดดาบหญ้ากับดาบ มุรามาสะคาตานะนั่นแหละครับ คาตานะเวอร์ชันสีน้ำเงินซึ่ง สิ่งต่อไปที่ผมจะทำก็คือต้องฆ่า skeleton ก่อนแต่ไม่รู้ว่าผมจะฆ่ามันได้ไหมดูเลือดผมสิ คือเลือดกู low มากไอ้เหี้ยเลือดกูแม่งน้อยมากแต่ที่แน่ๆคือ ผมต้องการจะฆ่ามัน นะผมฆ่ามันผมก็จะลงไปเคลียร์ dungeon แต่ไม่แน่ใจว่าคุณจะฆ่ามันได้ก่อนไหม สายที่ผมเล่นนั้นจะเป็น ไม่ใช่สายที่ผมเล่นดิสายที่ไอ้แก่นั้นมันเล่นมันเป็นอิสระครับมันบอกมันเล่นอิสระ มันใช้อาวุธเลยทุกอย่างอะ ซึ่งเดี๋ยวจากนี้ผมจะทำการนอนก่อนนอนเพื่อฆ่าเวลา ไม่ง่ายเดี๋ยวเราจะไปเจอกันอีกทีนึงตอนกลางคืนครับเอาไปนว่าก็ ตัดภาพ โอเคตอนนี้กลางคืนแล้วนะครับได้เวลาที่เราจะตบกับ skeleton แล้วแต่ก่อนจะตบกับมัน ขอเคลียร์ด้านล่างก่อน แค้นส่วนตัวไปหน่อยครับ <laughs> มาได้เวลา กินยา มา กูยังไม่ตาย กูลืมไปเลยว่าแม่งมันไอ้นี้ กูห่างจากระยะไม่ได้ ห่วยเอ้ย โอ้โหกูจะบ้าเอาว่าเดี๋ยวรอใหม่รอใหม่ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ครับเอาใหม่นอน แล้วกูเสือกแดกยาไปแล้วไงเหี้ยโอ้เกลียดโอ้แล้วกูเสียยาฟรีเลยโอ้ย โอเคทุกคน ในระหว่างที่ผมกำลังอันนี้อยู่ดีแม่ง King Slime เกิดท่านผู้ชม นี่เชื่อผมดิ King Slime เกิดกูลืมอัดเมื่อกี้ไอ้เหี้ยเสียดายมาก อยู่ดี King Slime แม่งเกิดอ่ะแล้วแบบแม่งเกิดที่ไหนไม่เกิดแม่งเกิดตรง dungeon กูแล้วแม่งผมสแปมยิงรัวๆเลย สแปมลูกดอกยิงรัวๆแม่งสุดท้ายแม่งเดี้ยงมาแล้ว แล้วเราก็ได้สัตว์ขี่มา นี่ครับเนี่ยมันจะมีนี่อยู่เนี่ยผมก็มีหัวมันอยู่ โอเค เดี๋ยวผมว่าเรานอนต่อดีกว่า ผม craft ยาไปแล้ว มี iron protection Regeneration แล้วก็ไอเพิ่ม damage ระยะไกล มีแต่วิ่งไวที่ผมไม่ได้ craft แต่วิ่งไวนะไม่ต้องก็ได้ เรามีรองเท้าวิ่งไวอยู่ ขอแค่ว่าเรานั้นทัน ตอนเวลาไอ้บอสมันเคลื่อนที่ แต่ว่าตอนนี้เรามีของโกงและอย่าง อะไรสัตว์ขี่ slime สัตว์ขี่ slime นี้น่าจะช่วยได้น่าจะช่วยเราได้เยอะแน่ เพราะผมไม่ค่อนข้างใจเหี้ยเวลาใช้ hook โอเคมา เดี๋ยวเราตัดไปตอนกลางคืนดีกว่าครับ พ่อมึงอะไอ้เหี้ยกูจะตบไอ้สัตว์แม่งกูอีตบ skeleton เพิ่งเสือกเกิดเนี่ยนะอีบัตมูนโอ้ต้องเคลียร์อีกกู ต้องเคลียร์อีกแม่งบัตมูนหลับไม่ได้ด้วย ในที่สุดมันก็ผ่านพ้นสักทีอีบัตมูลเวตไลเอ้ย แต่ดีอย่างหนึ่งได้ของดีมา เหลือแค่ว่าเราต้องรอตอนกลางคืน แต่ก่อนอื่นเลยคือไปแดกข้าวกันดีกว่า ไม่ใช่ในเกมนะ ในชีวิตจริงไปแดกข้าวกันดีกว่า นี่มันเหี้ยอะไรนี่ บัตรมูล2รอบติด แม่งวะ โอเคมาท่านผู้ชมผมว่าผม เลิกตบกับเงินคำไปก่อนก็ได้ กูตบกับไอ้กูตบกับไอออคทูลูก่อนก็ได้ไอ้เหี้ย กูได้จบไปคลิปเป็ดๆนี่ส่งให้พี่ใหม่สักทีกูขี้ค้านแล้วไอ้เหี้ยเออใช่ อี RyuSoulArk ชื่อจริงมันชื่อใหม่ไอ้เหี้ย ผมจะได้จบกับ การเล่นไอ้เหี้ยนี่สักที คือยังไงคลิปมันก็ยังไงคลิปมันก็ตัดเหี้ยอยู่แล้ว ขี้ค้านตัดแล้ว เอ้ยไม่ใช่ขี้ค้านตัดขี้ค้านอัดพูดผิด มาเสกไอออฟกระทูรูมา ผมขี้ค้านละท่านผู้ชม เหนื่อย อะไรวะ
How much I wish for another better, happier, brighter future. Here I am at the gate I stand. Dear old times, I've made up my mind. How much you must have suffered, anger, vulgar, awkward composure. Here we are at the fated land. I shall meet you there. Oh, round and round we go, holding on to pain, driven by our ego, feelings untold, spinning our own visions of the past that you could never know. 'Cause I know I must be the reason why you have given up your smile and the hope inside your eyes have been stolen. I must be the reason why you must tell me all these lies, wishing you a better life without me by your side. The message has already been said through patches of white.
โอเคท่านผู้ชมผมว่าพอละคลิปนี้ ไม่มีอะไรทำด้วยมัน เหตุผลคือผมไม่มีอะไรทำละ หัวร้อนกับ skeleton แล้ว เอาเป็นว่าก็พอแล้ว หรือไม่ก็ ไม่ทำอะไรนะดีกว่า ขี้เกียจละโอเคเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมมานั่งทำต่อนะครับไม่ใช่ผมพี่ใหม่ ตอนนี้มันเจ็บคออยู่ปล่อยให้เขาหายเจ็บคอก่อนเอาเป็นว่า ทีนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับบายแล้วเจอกันนะครับ
เอาละครับยินดีต้อนรับสู่ช่องRyuSoulArkนะครับวันนี้อยู่กับผมนะครับริวนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นส่วนเสริมของคลิปที่ไออาร์มันตัดมาให้ ที่ไออาร์มันอัดมาไว้ผมเพราะว่าผมยังไม่หาย แต่ก็ดีขึ้นแล้วครับ เจ๋ง ใช่ไหมอาร์ม
ใช่ใช่
แล้วก็อันนี้เป็นสัตว์เลี้ยงใหม่ไอสัตว์ขี่ใหม่ครับสัตว์ขี่ของ
ควรจะ
Power <coughs> แล้วก็ชุดจากเดเซล Power นี่ผมขุด
โดน
ดูนี่ ตามนั้นแหละครับผมนั่งขุดเล่นจนมันเจอ สองอัน แต่ <coughs> คราวเนี้ยผม
มัน นะพี่
ไอชุดเนี่ยผมไปเสกมานะ
ไอสัตว์เลี้ยง Power มันหายังไงนะพี่
ฮะ
มันหายังไงนะไอสัตว์เลี้ยง Power
สัตว์เลี้ยงพี่จำไม่ได้ว่ามีกี่ตัวแต่จำได้ว่ามีตัวเนี้ย ตัวเนี้ยต้องไปหาไข่อยู่ใน Underground
มึงทำเสียงดีนะ
<coughs> ขอแค่เป็น Under ขอแค่เป็น
นี่คอมึงยังไม่กลับมาปกติพี่
ใช้เสียงยังไม่กลับมาปกติ ขอแค่เป็น power ขอแค่เป็น Underground ก็เจอได้แล้ว
Underground เหรอมีโอกาสเจอแซดไหม
yes ไม่เจอเว้ยอันนั้นสโนว์เฮ้ยเหี้ยแม่งสร้าง นอนไม่ได้
นอนไม่ได้อยู่แล้วดิโหใครอย่ามึงทำสักขนาดมึงทำแพลตฟอร์มไว้ด้านบนพี่มึงทำแพลตฟอร์มไว้ให้ออกจากโอ้ไม่ทันกูจะอ่านไบเบิลสักหน่อยโอเคเดี๋ยวน้องรอด้านนอกเลย
โอเค เจอกันนั้น
เด็กมานี่นะแต่ว่า
แพ้
พี่วิ่งก่อนพี่วิ่งก่อน
25เอ้ยอย่างน้อยเอาแขนมันแตกเอาแขนมันเก็บแตกกันก็ได้ไว้น้อง <coughs> เหี้ยเอ้ยเสียงกูเออเรียบร้อยเลยมึง
ไม่ได้พี่เฮียกูสู้ไม่ได้จริงเลือดกูมันโลเกินไอ้เหี้ยกล่องกูกากไอ้สัส
เหี้ยเอ้ยเท่าไหร่
ฮะ
เท่าไหร่เท่าไหร่
เลือดกู2
งั้นไปฟาร์มของก่อนดีกว่าป่ะ
พี่
งั้นเอาไว้เดี๋ยวพวกผมไปฟาร์มของกันก่อนเดี๋ยวจะกลับมาอีกครั้งนะครับ เอาละครับพวกผมไปฟาร์มของมาเรียบร้อยละผมได้ Blade of Glass กับไอ้ Snap Tooth มาแล้วไอ้เหี้ยมัน Snap Tooth เพราะว่าแม่งงานเอาแม่งออกไอ้เหี้ยมันของแท้งั้นมาเริ่มเลยกันดีกว่าป่ะ
เริ่มร้อนมากอยู่ไหน
เฮ้ยกูไม่เดิน เฮ้ยมึงเดินดิเฮ้ยมึงยืนนิ่งหาแม่มึงเฮ้ยมึงวิ่งดิมึงวิ่งดิเฮ้ยมึงวิ่งดิเฮ้ย กู
มึงไปตัดภาพเลยพี่
เอาละครับมาแล้วครับพวกผมมาแล้วพวกผมมาพร้อมละถึงกูว่าพวกกูจะตายเดี๋ยวนะกูเอา movement มาใส่ยังวะ
มึงกูรู้สึกว่ามันจะเช้าเลยไหมอ่ะ
เออ ช่างแม่ไป อย่างน้อยถ้าเรารีบหน่อยก็น่าจะได้ไป
มึงลีลาไอ้เหี้ยมึงลีลามากเกินไอ้สัส
กูขอโทษกูขอโทษกูขอโทษไอ้เหี้ยกูขอโทษ
นอนเลยรอบนี้มึงนอนเลยมึงไม่ต้องลีลาเหี้ยอะไรละใครทักหามึงมึงไม่ต้องอะไรละไอ้เหี้ย
เออเคกูขอโทษน้องขอโทษกูขอโทษมันเป็นความผิดกูเองแต่สาวน่ารักโทษทีว่าห้ามใจไม่ได้
คือมึงนอนเลยรอบนี้มึงหิวเลือดมึงนอนเลยไอ้สัตว์กูไม่แดกยาไอ้เหี้ย
เออมา อะไรตัวอะไรมาตัวอะไรมาวันนี้เทรนเดอร์เปล่า เอาจริงนะเว้ยเมื่อไหร่ พวกกูจะหายนี่เจอ เฟซพี่ใครเฟซใครทักมา
เฮ้ยพี่
ว่ามา
มืดแล้วไอ้สัตว์ มามึงเปิดคลิปเลยไอ้สัตว์
กูไม่ได้เปิดกูไม่ได้ปิดคลิปน้องกูเปิดยาว
อ๋อไอ้เหี้ยกูก็แย่แล้ว
<laughs> เออดีอ่ะรอเฮียแล้วล่ะเออกูติดคือเอ้ยกูติดฟืน ขอโทษไอ้เหี้ย เออกูล่วง ด้วยไอ้เหี้ยเลือดลดแค่23เองแม่งไอ้เหี้ยก่อนหน้านั้นเข้ากู10ไอ้40 50ไอ้เหี้ย
ครับ
โอ้ว้ามา เฮีย damage 100กว่านี่คุ้มอยู่นะ ติดคีรอบละ100นี่ก็คุ้มอยู่นะ เรียบร้อยร้อย ที่ใช้ Blade of Guard ไม่ได้ว่า Blade of Guard มันกากเกิน เฮ้ย อย่าสปินไลลาวดิเฮ้ย เออไม่ทัน จะสปินไลลาวแล้วน้องจะสปินไลลาวรั่วแล้ว พี่อาร์มเดอะแบกพี่อาร์มเดอะแบก นะครับห้ามยาไอ้เก้าวิอาร์มไอ้เก้าวิ ไอ้เหี้ยถ้าเป็นคารามิตี้นี่กูว่าสภาพเด็กกูตายตั้งแต่2-3 รอบแรกแล้วไอ้เหี้ย ไปฮิวก่อนไปฮิวก่อน มาบุรีมาบุรี เออ ฮะ กดฮิวไม่ได้กดฮิวไม่ได้ ฮิวได้แล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว โดนแล้วแหละไอ้เหี้ยแม่งกูโดนเล่นละ เฮ้ย skill กูหายหมดแล้วแม่งไม่ได้เล่นนานเกิน เฮ้ยเฮ้ยไอ้กะโหลเหี้ยนี่มึงจะบินมึงจะ homing นำกูไม่ได้นะเฮ้ย เดี๋ยวใส่เป็นเพลงคารามิตี้ให้ เดี๋ยวลิขสิทธิ์ใส่ กูเรื่องลิขสิทธิ์อยู่ จริงป่ะ ฮารีเรียบร้อยแล้ว เออ คุ้มอะไอ้ดาบที่นี่แม่งแรงไอ้สัตว์แม่งรอบหนึ่ง damage 900อะ ไอ้เหี้ยมึงอะต้องเป็นตัวล่อเว้ยกูอะต้องเป็นตัวตามไอ้สัตว์ เพราะคือตอนมึงล่อใช่ไหมแล้วมึงจะยิงฟรีไงแล้วกูก็ตีหลังฟรีไงน้อง มึงก็ว่ามันลงมาดิเฮ้ย เรียบร้อยครับแตกแล้วครับแตกแล้วครับ MVP ให้กับน้องอาร์มนะฮะ
ไม่มีกูอะมึงอะแพ้แล้วไอ้
เออไอ้เหี้ยเออกูเดาเวลาไปสายเวทละเดี๋ยวนี้ไม่ตัวสายเวทเลย
ไม่ได้ให้ตังค์เยอะ
ให้ตังค์เยอะให้ตังค์เยอะ
ใช่เวลาที่จะเข้าไปหาของแล้ว
เดี๋ยวเราไปหามูรามาสาแล้วกูจะได้เป็นไอ้
ไปเด็กกูให้กูก่อนเด็กกูให้กูก่อน
วะ <coughs> มัน
ตังค์ โอเคมาเดี๋ยวรอบนี้กูลงรอบนี้เล่นด้วยต่อนะตอนแรกไปหาต่อ ก็กูก็เพิ่งรู้ว่ามึงจะวิ่งมาถึงนี่ที่ได้
Bro
นั่นแหละ เอาแจของเดี๋ยวค่อย เอา
เอาจริงนะเว้ยเราสามารถลงไปตีวอลเฟได้เลยนะเว้ยรู้ใช่ไหม เฮ้ยเชยเฮ้ยกู ไอ้ยางชิวไอ้สัตว์โล่
อันนั้นชิวอ่ะตัวนี้นี่
ไอ้เหี้ยชิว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 เอโคบอลชิวโคบอลชิวไม่ใช่อังไอ้สัตว์กูขอโทษขอโทษ เรือหามูลา
เนี่ยเจอสลามเจอสลาม สลาม อะไรนี่อะไรนะ
เฮ้ย เออสัตว์ขี่ไอ้เหี้ยแล้วกูไปไม่ได้ เฮ้ยกูไปได้กูไปได้
ได้ เนี่ย แกมึงได้เหรอ
เฮ้ยพวกกูแม่งเน้นข้ามขั้นนะสัตว์
ฝั่งมึงข้ามขั้นแล้ว
ไอ้เหี้ยไอ้น้อง ของโหด
พี่
ว่า
มีโอกาสตายนะบอกก่อน
หมายความว่าไงมีโอกาสตาย
น้ำละสีเหี้ย
ระวังไว้ด้วยนะจุดที่กูตายมาเป็นกับดักดาบคืออะไรอ่ะ
ของใหม่ของใหม่ไม่รู้เหมือนกันทำอะไรได้ เอาละครับคลิปก็จะไปเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ผมก็สำหรับคลิปนะครับ ที่มันค่อนข้างจะ ตัดได้ค่อนข้างแบบไร้ค่าไร้ประโยชน์สุดๆเลย เพราะว่าผมยังไม่หายแล้วก็ตอนนี้ผมรู้สึกเพลียมากเลยงั้น ขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ผมไปนอนแล้วครับเอาไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าแล้วก็ เจอกันพรุ่งนี้ตอนเช้านะครับ